วิเคราะห์เจาะลึกสู่เป้าหมายของความรวย เลขจะออกวันที่ 16 ตามตำรา เดี๋ยวมาดูก่อน เลขจะออกวันที่ 16 ตามตำรา ไม่ต้องคิดมาก ซื้อสัก 100 ก็ได้เงินหมื่นแล้ว <laughs> อ้าว อยู่ไหนล่ะ ไม่ใช่หรอก ลงทุนไป 100 เดียวได้ 10,000 แล้ว ถ้าถูกนะ งวดเมื่อกี้ถูก ตามตำรา 704 ถ้า 7 มา 0 จะเป็น 9 มันจะขึ้นไปเป็น 9 ก็เลยออก 97 เป๊ะเป๊ะ งวดนี้ 823 ถ้า 8 มา ออกให้ด้วยนะ ถ้า 8 มาตามตำรานะ 518 20 บาทได้ 10,000 แล้ว แล้วก็ 872 20 บาทก็ได้ 10,000 แล้ว ถ้าถูกตัวนี้ ล่าง 2992 เท่านี้แหละ ไม่พูดมาก เสียเวลา เจาะลึกสู่เป้าหมายของความรวยรางวัลที่ 1 518 หรือ 872 ล่าง 9229 เท่านี้แหละ รวยรวยรวย มหาลาโภ ภวันตุเม นะสาลิติ สาลิติ นะลิติ นะสาติ นะสาลี มหาลาโภ ภวันตุเม เท่านี้แหละ พูดมากเสียเวลา ไปซื้อเลยวันนี้ ด่วน เลขจะออกวันนี้แหละ วันที่ 16 นี่แหละ บายบาย รู้กัน เอาเงินมาโชว์ใน YouTube เลยถ้าถูก รับประกันถูกแน่นอน ตามตำรา ไม่ต้องฝัน นี่เลขนิมิตปู่เขียว เข้ามาแล้ว 600 งวด โอ้โห สถิติเยอะมาก เท่านี้แหละ สวัสดี ร่ำรวย ร่ำรวย มหาลาโภ ภวันตุเม นะสาลิติ สาลิติ นะลิติ นะสาติ นะสาลี นี่คือความสามารถ ไม่ใช่ฝัน เท่านี้แหละ สวัสดี